วันนี้จะมาลองทำ <laughs> เส้น เส้น เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ โปรตีน โปรตีนแผ่นทุกคน ถาเบิ่งเด้อ มีผัก เคลผัก หยังเฮามักเฮาก็ใส่ลงพี่น้อง แล้วก็ใส่ไข่ อืม ใส่ไข่ลงไปสองใบ แล้วก็ปั่นค่ะ ปั่นเรียบร้อยแล้ว ปั่นเสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะเอามาทำ เอาน้ำมันออกพี่น้อง เอาแค่น้ำมันติดกระทะไหม อืม แล้วปีกท้องลองทำครั้งแรกด้วยพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าเป็นแบบใด โอ้ พอแล้ว อันนี้จะมีแค่ไข่ อืม ไข่กับผัก อืม ใช้ไฟ ใช้ไฟอ่อนๆพี่น้อง อืม อืม ไฟอ่อนๆแล้วมาเบิ่งกันพี่น้อง อืม ครั้งแรกที่ยายปีกเฮ็ดด้วยนี่ โอ้ยังยัง อีกนิดนึง อีกนิดนึง คุ้มไปก่อน <laughs> มาดูกันใหม่ อืม หอม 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 หอมมาก เดี๋ยวนะ อ๋อ โอ้ย นิ่มมากทุกคน อ๋อ มันเป็นแบบนี้ตัวนี้ อ๋อ นี่ทุกคน <laughs> โอ้ย ใส่ผักเยอะมาก โอ้ย ยังบ่ทันเหลืองอยู่พี่น้อง อ่ะ ยังเอาได้อีกอยู่ อืม เดี๋ยว แผ่นโปรตีนนี่ครับ เพิ่นเฮ็ดกันจังซี่แหละพี่น้อง นี่ โอเคเลย แผ่นโปรตีนพี่น้องละ แอปปิกเพิ่งเฮ็ดครั้งแรก แผ่นโปรตีนสด นี่แหละ เราจะกินแบบนี้แหละต่อไป <laughs> เสร็จแล้วมาดูกัน อืม โอ้ นี่ โอ้ย แผ่นโปรตีนของยายปิกเสร็จแล้ว เราต้องเฮ็ดให้หมดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะมาดู มาดูแผ่นที่สองกันทุกคน โอ้ อ๋อ กำลังงามเลยทุกคน โอ้ โอ้ย อืม แผ่นโปรตีนคอยพี่น้อง ได้ทั้งหมดสามแผ่น แต่แผ่นนี้ แผ่นนี้หนาโพดพี่น้อง แผ่นที่สองหนาเกินไป เดี๋ยวต้องชิมดู แซ่บ อืม มันอร่อยแบบนี้นี่เองเนาะ อืม แล้วเราก็มาเฮ็ด เดี๋ยวแผ่นสุดท้ายเราจะเฮ็ดเป็นหน้าได้บัดพี่น้องนะ ถามว่ามึงจะเฮ็ดหยังกิน มา แล้วก็จะมาทำไข่ใส่อีกนะทุกคน ต้องกินแบบนี้ นี่เป็นไข่อีกแล้ว แล้วก็จะมีนี่ มีอะไรบังเอิญมีมีแค่นี้พี่น้องอยู่บ้าน อยู่บ้านบังเอิญมีแค่นี้นะ อยากเลี้ยงสวยๆก็ได้อันนี้ข่อยคือบ่เลี้ยงสวยวะ <laughs> ทำครั้งแรกพี่น้องมาเบิ่งเด้อข่อยสิเฮ็ดหยังกินมากินนำกัน ถ้ากินนำกันพี่น้อง ทำครั้งแรกทำครั้งแรก เออเรามีผักด้วยนี่ผักสลัดเนาะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นชีส อืมชีสแต่สมัยใดเนาะพี่น้องข่อยใส่ตู้เย็นจนลืมไหม กินได้บ่ล่ะ ชีสบ่เสียดอกเนาะ <laughs> ชีสชีส เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างลองสิ่งใหม่ๆพี่น้อง บ่เคยกินก็ก็สิได้เคยกิน เพราะว่ามันดีต่อสุขภาพนะ อายุเยอะมาเราต้องจั่งซี้ล่ะพี่น้องสรรหา ขอคุณอย่าลืมใส่ใจสุขภาพ โอ้ เอามันตกกลับได้บ่นี่เอากลับบ่ได้เด้อเนาะใส่ชีสเลยไหม ต้องพับแบบนี้เอา อืม ชีสอร่อยมากเลยทุกคนอืมหอม พับก่อน เราคุมไว้ก่อน ให้ละอุก่อน ทุกคนยายปิกลืม นึกว่าลืมอย่างพี่น้องเออลืมใส่อันนี้เอาผ้าเอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่ สิ่งที่ยายปิกเฮ็ดไว้นี่ ซอสมะเขือเทศทำเองโฮมเมด นี่ใส่แค่นี้ก็แซ่บแล้วทุกคน ใส่จุกๆไปเลยอืมหอม หอมมาแล้วหอมมาแล้วเดี๋ยวนะ แล้วก็ กลับลงไปนี่ เอาละ โอเคแล้วบัดโอ้ย แล้วมะเขือเทศไข่เฮีย <laughs> โอ้ยเห็ดครั้งแรกเนาะพี่น้อง ชีสละลายแล้วชีสละลายแล้วก็คือเอาได้เด้อ เดี๋ยว จะกลับอีกหน่อยโอ้ยโอ้ย ไฟแห้งโผดพี่น้องอ่ะ ชีสละลายก็เอาได้แล้วอืมสีมันจะเข้มๆนิดนึงโอ้ <laughs> ครั้งแรกพี่น้องละ เดี๋ยวมาปาดให้เบิ่งมาทุกคน <laughs> มาลองชิมกันแผ่นโปรตีนสูงครั้งแรกที่ยายปิกเฮ็ด โฮมเมด อืมแซ่บอืมแซ่บ อืม กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะในมื้อหนึ่งมา ขาบหนึ่งขาบหนึ่งมาหอดบ้านเฮา อืม อืมแซ่บ ทำกินเอง สดๆ อืม พอดีแต่ก่อนยายปริกก็เฮ็ดชอบเฮ็ดพิซซ่าเฮ็ดเฮ็ดขนมปังกินมาแต่ก่อนแต่ทุกมื้อนี้บ่ได้เฮ็ด แต่เตาอบบ่มี มันก็เลยมีชีสอยู่ในตู้เย็นพี่น้องอืม อืม อืม แซ่บจ้ะ อืม เป็นโปรตีนสูง ทำกินเองคนมาแซ่บๆกินนำกันกับยายปริก คนเฮาอายุหลายมาเฮาต้องดูแลเจ้าของพี่น้อง อืม อืม ตอนนี้ก็เริ่ม ออกกำลังกาย แล้วก็ ยายปริกเป็นคน อันนี้แต่แต่แต่ที่แล้วล่ะเป็นคนแบบ เลือกกินอยู่แล้ว บ่ บ่ได้กินหยังแบบ บ่เบิ่งเจ้าของมาเฮาต้องเบิ่งเจ้าของร่างกายเจ้าของต้องการหยัง เฮาต้องอายุหลายมาเฮาต้อง อย่าลืมที่สุดเลยอย่าลืมใส่ใจเจ้าของพี่น้องมา อืมอืม อืมอืมอร่อยมากทุกคน อืม กินกันพี่น้องสองชิ้นอิ่ม อิ่มแล้วเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้องแล้วไปก็เบิ่ง เบิ่ง เพจเขาเจ้ามาคือกันว่า เขาเจ้าพวกเพิ่นดูแลสุขภาพ แล้วไปก็เอามาลองเฮ็ดเบิ่งแซ่บอีหลี แต่ว่าลอง ใช้ไข่เยอะ เพราะว่าอยู่นี่มันมีไข่กับผัก หรือว่าแผ่นโปรตีนมาแต่ว่าเครื่องต่างๆที่เรามาใส่แล้วแต่เรา ใส่หยังก็ได้ แต่อย่าลืมไข่ บ๊ายบายคุณเนี่ย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจดูแลสุขภาพพี่น้องสุขภาพหาซื้อบ่ได้เด้อ ต้องใส่ใจนะคะทุกคนบ๊ายบายคุณอาเจอกันใหม่